โอเคครับ วันนี้หมอจะเอาเคสของหมอมาให้ดูอีกเคสหนึ่งนะครับ อันเนี้ยเป็นการทำตานะครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่การทำตาแบบเดิมๆว่า just ทำตาสองชั้น ทำตาล่างหรืออะไรนะครับ เพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยถ้าจะให้มันดูเปลี่ยนให้มันดูสวยเนี่ยมันต้องทำให้ครบ full option นะครับ ก็หมอจะขอเรียกว่าเอ่อเป็นเทคนิค Open Eyes นะครับ คือเราไม่ได้แค่ทำว่าตามันมีสองชั้นนะ ชั้นตามันใหญ่ขึ้นอะไรเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าในหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของตาเล็กนะครับ มีปัญหาเรื่องของไอ้ที่บังลูกตาอยู่ทั้งหมดเนี่ยมันเล็กมันเลยทำให้เห็นตาเนี่ยที่ไม่ใหญ่พอนะครับ ไม่ได้อัตราส่วนพอสำหรับความกว้างของใบหน้านะครับ ตาคนเราเนี่ยควรที่จะมีความยาวประมาณหนึ่งตาเนี่ยจะอยู่ประมาณหนึ่งในห้านะครับ แบ่งเป็นหนึ่งส่วนนะครับ สองส่วน สามส่วน สี่ส่วน แล้วก็ห้าส่วนนะครับ ทีเนี้ยเอาเป็นว่าตายาวๆ ตาโตๆ ตาแบ๊วๆ มันก็ดูสวย ถูกไหมครับ เทคนิคอันนี้ขอเรียกว่า Open Eyes ถามว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ เห็นเลยครับจากรูปข้างบนเนี่ยรูป before เนี่ยคนไข้เป็นคนที่มีตาที่ดูเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วไม่ได้อัตราส่วนอย่างที่บอกนะครับ ถามว่าไปทำตาสองชั้น มันก็แค่มันก็แค่ได้ตาสองชั้น ซึ่งคนไข้มีอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่ทีนี้ทำยังไงให้มันสวยขึ้น โจทย์คือต้องการให้มันสวยขึ้น ทีนี้เอ่อเราก็ต้องมาวิเคราะห์เป็นส่วนๆไป ถามว่าในรายนี้เนี่ยหมอทำเป็น full options นะครับ ไล่ตั้งแต่ตาบนเลยนะครับ ตาบนเนี่ยสิ่งที่ทำนะครับก็คือ เอ่อหมอทำ ชั้นตาเนี่ย ไม่ได้ให้มันใหญ่กว่าเดิมเท่าไหร่ ให้มันใกล้เคียงเดิม เพราะว่าจริงๆคนไข้มีชั้นตาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจะสังเกตนะครับ ระยะเปิดตาเนี่ยหมอทำให้ มันเปิดตาได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกนิดนึง เราจะเห็นว่าขอบของเปลือกตานะครับ จะพอดีพอดีกับขอบบนของลูกตาดำตรงนี้นะครับ เป็นการเย็บมัดกล้ามเนื้อเปิดตานะครับ เบิ่งตาให้โตขึ้นนะครับ ชั้นตาทำประมาณใกล้ๆเดิมนะครับ ไม่ได้ใหญ่กว่าเดิมเท่าไหร่นะครับ ต่อมาเนี่ยไล่มาถึงหัวตานะครับ บริเวณหัวตาเนี่ยเราอยากให้ตามันดูยาวขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาทั้งหัวและก็หางนะครับ ส่วนตรงหัวตาเนี่ยเราจะพิจารณาว่าคนไข้ยังสามารถที่จะเลื่อนนะครับ หัวตาให้ดู ยาวออกมาข้างหน้าได้มากขึ้นนะครับ ก็คือเลื่อนมาปุ๊บเพื่อให้เห็นเยื่อบุตรงนี้นะครับให้มากขึ้นนะครับ คนไข้ยังมีมาจิ้นที่ทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นควรที่จะเปิดหัวตาร่วมด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เราก็มาที่ตาล่างละ ทีนี้ตาล่างเนี่ยถ้าหากว่าคนไข้เนี่ยขอบตาเนี่ย ไม่มีความนูนของขอบตาเลย ไม่มี dolly eye เลยเนี่ย หมอว่าอย่างไงมันก็ดูไม่ค่อยแบ๊วไม่ค่อยสวย เพราะฉะนั้นต้องมี dolly eye ด้วย ต้องทำ dolly eye ด้วยนะครับ ส่วนต่อมาเรื่องของความยาวของตา เรายังอยากให้มันยาวอยู่ครับ เพราะเนื่องจากว่าประเมินแล้วดึงเนื้อหัวตามาแล้วเนี่ย ตามันก็ยังยาวไม่ได้อัตราส่วน เพราะฉะนั้นหางตาก็ต้องเปิดนะครับ ก็เป็นการดึงหางตาให้ยาวขึ้นนะครับ ดึงได้แค่ไหนก็จะมี limitation ตามแต่ละคนนะครับ แต่รายนี้ดึงได้เท่านี้นะครับ นอกจากนั้นจะสังเกตเห็นว่า angle มุมของขอบตาล่างเนี่ยของคนไข้เดิมเนี่ยจะเฉี่ยวขึ้นอย่างนี้นะครับ มันก็ดูไม่ค่อยหวานถูกไหมฮะ ถ้าอยากให้หวานด้วยเนี่ยเราปรับมุมเนี้ยจากที่มันเฉี่ยวขึ้นเนี่ยเราทำให้เขาถ่างโตขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมทั้งตาแล้วเนี่ยถ้าหากว่าทำครบเนี่ยตามันจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ตามันจะออกมาสวย ออกมาแบ๊ว ออกมาหวาน มี improvement ที่ชัดเจน เทียบกับคนไข้ที่ทำแต่ตาสองชั้นอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแบบเปลี่ยนแปลงอะไรไปมาก ถูกไหมครับ อีกย้ำอีกทีนะครับ ดูจากรูปบนเนี่ย before เนี่ย ถ้าหากว่าเรามาทำตาสองชั้นแล้วให้มันเปลี่ยนแปลง โดยที่คนไข้มีตาสองชั้นอยู่แล้ว สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับ คุณต้องทำตาหอยแครง ต้องทำชั้นใหญ่ๆนะครับ เพื่อให้มันเปลี่ยนให้มันต่างนะครับ ต่อมาเมื่อทำชั้นใหญ่ๆ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นครับ หัวตาเนี่ยมันก็จะค่อมออกมา มันจะ outfolding ออกมา แล้วมันซ้อนกันเป็นอย่างนี้เลย มันไม่ใช่แบบไล่ๆกันมา หรือว่าค่อมมาสวยๆนะครับ อีกอันนึงนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเรายังต้องพิจารณานอกจากการทำตาแล้วดูนะครับ ระยะระหว่างขอบตาช่วงนี้ไปถึงคิ้ว เราต้องยกมันขึ้นด้วยนะครับ คือเราต้องทำการยกคิ้วด้วย เมื่อยกคิ้วแล้ว หน้าที่ดูเครียดๆนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะดู fresh ดูแบ๊วดูสดใสนะครับ สรุปแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราสามารถที่จะทำทุกอย่างรวมๆกันได้เนี่ย มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ